ชื่อ
พี่โอ๊ตวันนี้มารับรางวัลหนุ่มเจ้าเสน่ห์ด้วย
ครับก็เป็นรางวัลแรกครับผมจากทางสยามดาราครับปีที่แล้วมาเป็นพิธีกรประกาศรางวัลให้เขาครับปีนี้ก็มาในฐานะผู้ที่รับรางวัลครับขอบคุณสยามดาราครับเป็นรางวัลที่ เขินๆแล้วก็ปนดีใจไปด้วยในตัวครับ
ได้รางวัลอะไรล่ะคะพี่พุฒ
หนุ่มเจ้าเสน่ห์ครับ
แล้วเป็นพี่เสือเจ้าเสน่ห์
ครับผม อะไรนะครับ
พี่เสือเจ้าเสน่ห์
มันน่าจะมาจากความแรดของพี่เสือมากกว่าครับครับผม
แรกเลยเหรอ
ในเรื่องมันเขาเขียนมาให้เป็นแบบนั้นจริงๆครับคือถ้าเกิดว่าใครที่ได้อ่านนิยายจริงๆเนี่ยคือจะรู้เลยว่า character ของพี่เสือเนี่ยมัน แรดเลยครับผมครับ
ต้องอ่อยแรง
คืออย่างที่บอกครับว่าในหนังสืออ่ะมันเขียนบรรยายแบบยิ่งกว่าที่ผมเล่นอีกนะครับก็คือว่าที่เราเล่นออกไปเนี่ยคือบางทีผู้กำกับก็มี guideline ให้ด้วยว่าอยากได้ประมาณนี้ประมาณนี้ครับครับผม
หายเหนื่อยไหมพี่พุฒได้รางวัลนี้
ก็ดีใจครับมันเหมือนเป็นกำลังใจให้เราได้ทำงานต่อไปแล้วก็ทำให้รู้ว่าในทุกๆงานที่เราทำเนี่ยทั้ง Dj ทั้งพิธีกรแล้วก็นักแสดงมันมีคนที่ชื่นชอบแตกต่างกันไปครับ
มันเป็นเพราะปีนี้เรางานเยอะเลยหรือเปล่าคะเขาถึงจับเรา
น่าจะเป็นเรื่องการถอดเสื้อมากกว่ามั้งครับครับผมครับ
เรื่องไหนก็ถอดเสื้อครับ
ถอดเสื้อทุกเรื่องอะไรเงี้ยฮะ
เป็นเอกลักษณ์ไปแล้วนะ
น่าจะอย่างนั้น <laughs> ครับผมครับ
มาตรฐานสูงเลยนะคะพี่พุฒจากนี้ไปก็ต้องแบบถอดเสื้อทุกเรื่องเลย
อะไรนะฮะ คือจริงๆก็ไม่ได้อยากถอดทุกเรื่องครับเดี๋ยวคนจะเบื่อแล้วก็ขี้เกียจเดี๋ยวไม่เบื่อ แล้วก็ขี้เกียจ <coughs> เข้าฟิตเนสอาทิตย์ละ 3-4 วันอะไรเงี้ยฮะมันก็เหนื่อยเหมือนกันครับครับผมแต่ว่าเราก็เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้วครับก็ร่างกายถ้าเกิดว่ามันไม่ firm แต่ว่ามันก็ยังคง lean อยู่ครับครับผม ครับ
พี่พุฒเหมือนช่วงนี้พอเราดังขึ้นคนก็เลยขุดภาพในอดีตออกมาแฉ
ครับ
ทำศัลยกรรมหรือเปล่า
ครับผมก็เห็นภาพแล้วครับก็ทุกคนก็มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปได้อยู่แล้วครับแล้วยิ่งในยุคสมัยนี้นี่คือการดูแลตัวเองก็มาเป็นอันดับต้นๆครับแล้วยิ่งทำงานในวงการบันเทิงมันก็ต้องมีเรื่องของการดูแลตัวเองอยู่แล้วครับ
แสดงว่าเราก็ยอมรับเนาะ
เราก็ยอมรับครับว่าเราก็มีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันแรกมาจนถึงวันนี้อะไรเงี้ยฮะแต่ว่าเราก็ยังคง concept คือเรารักษาสุขภาพเราออกกำลังกายด้วยครับเราไม่ได้แบบว่าพึ่งแต่มีดหมออย่างเดียวครับผม
แต่ ที่เห็นได้ชัดเลยเขาก็แบบเจาะไปที่ตาอะไรเงี้ยว่าตาเราเปลี่ยนไป
ก็ตาเปลี่ยนไปครับคือทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่เข้าวงการบันเทิงมาสิ่งที่เราทำศัลยกรรมอย่างเดียวก็คือตานี่ก็ยอมรับตรงๆครับส่วนที่เหลือแต่ก่อนที่เราอ้วนเพราะว่ามันอาจจะเป็น baby fat อาจจะยังไม่ได้ออกกำลังกายอย่างจริงจังอาจจะยังไม่โตขึ้นคือตอนนี้เราอายุเยอะขึ้นเราก็ดูแลตัวเองมากขึ้นครับผม
ยังมีส่วนไหนที่เราแบบว่าอยากทำอีกไหมคะพี่พุฒแบบว่าไม่พอใจ
ไม่มีแล้วครับตอนนี้ครับผมถ้ามีคงแบบอยากนมใหญ่กว่านี้ ใช่อยากให้เป็น V shape กว่านี้ครับเพราะว่าเราเป็นคนที่เวลาเข้าฟิตเนสอะไรเงี้ยเราจะตัวใหญ่ได้เนี่ยต้องแบบเล่นหนักมากแต่พอแบบหยุดเล่นปั๊บคือตัวจะเล็กลงนมจะแฟบเร็วมากครับผมครับผม
นอกจากศัลยกรรมเราได้มีการไปจิ้มหน้าอะไรอย่างนี้
จิ้มหน้ามันคงไม่มีครับคงเป็นเรื่องการแบบทำทรีทเมนต์มากกว่าครับเพราะว่าคือผมจะมีปัญหาเรื่องสิวอุดตันค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราแต่งหน้าบ่อยก็ส่วนมากจะเป็นการดูแลเรื่องของสิวมากกว่าครับครับ
พี่พุฒมีน้อง
ในยุคนี้ผมว่ามันเข้าใจได้นะครับ คือเดี๋ยวนี้เดินมา10คนเนี่ยนะครับ ผมว่ามากกว่า5คนเนี่ยคืออาจจะต้องแบบมีการไปทำอะไรกันมาบ้างอะไรเงี้ยครับครับผมส่วนใครที่มันดีอยู่แล้วก็ให้มันดีแบบนั้นครับผมครับผม ไม่โกรธครับคือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพูดถึงใครก็ได้ในยุคสมัยนี้ครับ เราก็มีสิทธิ์ที่จะพูดถึงใครก็ได้ในสมัยนี้เช่นกันครับ มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลครับ เราไม่ได้โกรธเราไม่ได้รู้สึกเคืองว่าไปขุดรูปเก่ามาทำไมครับครับผม
อ๋อคือเขาดูแลตัวเองเนาะไม่ได้เกี่ยวกับ
ครับ ครับผม
ถ้าเกิดว่ามีคนขุดรูปเก่าออกมาอีกจะโอเคไหม
โอ้ขุดเลยครับเต็มที่ฮะเราก็ไม่ได้ไปตามลบ เราก็ไม่ได้ตามไปคอมเมนต์ว่าไปขุดมาทำไมอยู่แล้ว เรายินดีเราน้อมรับทุกอย่างครับ คือเรารู้ว่าเรามาจากอะไร เราเป็นคนทำงานคนหนึ่งที่เราอยากให้งานมันออกมาดีที่สุดแค่นั้นเองครับ
แต่อดีตกับปัจจุบันก็หล่อเหมือนกันเนาะ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่จบสวยจบสวยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ